เคยสังเกตไหมฮะคนที่ออกรถ Spark สี่คูณสี่หรือหัวเดี่ยว four เนี่ยจะต้องใส่กันชนหน้าหลังใส่บันไดข้างทุกเคสเลยนะฮะจำเป็นไหมคลิปนี้มีคำตอบนะฮะก็คือพี่มานิตจะอธิบายให้นะครับจากประสบการณ์เลยนะที่เขาต้องใส่นะครับเพื่อที่จะปกป้องตัวรถนะครับเวลาที่ใช้บนเขาเนี่ยเส้นทางที่มันเป็นเส้นทางดินทางโคลนเนี่ยมีโอกาสสูงครับที่รถจะลื่นไถลหรือจะสะบัดนะครับรถไปโดนด้านข้างเป็นก้อนหินเป็นต้นไม้ตัวถังรถเสียหายฮะอย่างกันชนหน้าเนี่ยช่วย save ด้านหน้าแล้วนะครับยังช่วยในเรื่องของเวลาที่จำเป็นต้องถูกลากจูงเนี่ยมันสามารถมัดที่กันชนหน้าได้โดยตรงใช่ไหมครับ Spark สี่คูณสี่กันชนท้ายเนี่ยคือมันไม่มีมาจากโรงงานนี่เป็นข้อดีนะเวลาติดตั้งเข้าไปใหม่เนี่ยมันจะไม่มีรอยเว้ารอยแหว่งอะไรพวกนี้ครับก็สามารถติดตั้งเข้าไปได้เลยนะจังหวะที่รถจะต้องเร่งขึ้นเนินที่เป็นเนินหักขึ้นอย่างเงี้ย ช่วงท้ายครับช่วงท้ายมันจะเสยเนินดินนะครับถ้าเป็นกันชนที่เป็นกันชนพลาสติกหรือไฟเบอร์อะไรต่างๆพวกนี้มันอ่อนครับเวลาที่เสยปุ๊บเนี่ยเรียบร้อยครับกระเด็นแน่นอนนะฮะบันไดข้างก็ช่วยในกรณีที่เราวิ่งทางโคลนแล้วมันสะบัดนะครับสะบัดไปด้านข้างนั่นเองคือช่วย save ตัวรถนั่นเองและสำหรับใครนะครับอยากให้พี่มานิตทำคลิปแนะนำการใช้รถอีซูซุส่วนไหนนะครับคอมเมนต์มาสอบถามได้เลยครับ